สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงยีนผู้หญิงเน้นเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทเราราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 4,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณกันนะคะลูกค้าจ๋า100 ถึง 120 ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณกันนะคะลูกค้าจ๋า37 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกว่า free size ก็ได้ เพราะว่าของเขาเป็นเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานนี้ห่างหายไปนานมากแล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งค่ะ ลูกค้าจ๋ากับกางเกงยีนเอวยางยืดของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นขาจ้ำมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าขาจ้ำแบบนี้อาจจะมีติดมาบ้างจ้ำบ้างไม่จ้ำบ้างค่ะสำหรับลูกค้านะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าว่าจะขาจ้ำกี่ตัวไม่จ้ำกี่ตัวแต่ว่าของเราเน้นเป็นงานเอวยางยืดนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็น
ค่ะ ค่ะ
free size นะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นยีนล้วนนะลูกค้าจ๋าแล้วก็เอวยางยืดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเหมือนที่นางแจ้งเลยสำหรับรายการนี้วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกรอบนะลูกค้าจ๋าราคาก็ประหยัดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
4,500 บาท
ป๊าด
4,500 บาทค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
4,500 บาท 10 กระสอบ
ค่ะ
ลดทุกลูก
ป๊าด
4 5 25 กระสอบ
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าได้ลด 1,000 บาท
ค่ะ
ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเอา10ดีกว่าเพื่อจะได้ลดทุกกระสอบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขาจะมีคละมา บางตัวเป็นขาจ้ำนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นสไตล์แบบกระเป๋าข้างแบบนี้ แต่ยังคงเน้นที่เอวยางยืดนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าวันจันทร์ที่สดใส
ค่ะ
นะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะคุณพี่ค่ะกับรายการแรกของเรานะคะลูกค้าจ๋ากับหมวดกางเกงยีนสวยๆนะลูกค้าจ๋าเป็นเอว
จ้า
free size เอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าสนใจก็
ใช่แล้ว
CF ด่วนๆได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสายลุ้นสายลุ้นค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเอวยางยืดทุกตัวเนาะเป็นเอว free size ทุกตัว
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีค่ะนางค่ะ
มีมาทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้เลยนะคะแต่เน้นเป็นที่เอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีของเขาเป็นเนื้อผ้ายีนค่ะลูกค้าจ๋าเอวยางยืดเรื่องสีอย่างที่แจ้งเลยนะคะลูกค้าจ๋าสีสนิมสียีนฟอกนะคะลูกค้าจ๋าหรืออาจจะเป็นยีนสีดำยีนสีน้ำตาลยีนสีขาวอาจจะมีติดมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมีบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นเป็นเอวอย่างยืดค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
เป็นเอวที่หมดปัญหาต้องเปลี่ยนซิป
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าว่าคนไซส์ S ต้องใส่ไซส์ M ได้ไหม
ค่ะ
สามารถใช้งานด้วยกันได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นเอวยางยืด
ใช่
แล้วได้เป็นยีนด้วยยิ่งเก่ายิ่งเก่าค่ะยิ่งเก่ายิ่งเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าป้าตัวนี้แม่เข้มมาก
ยังไงคะ
ดูค่ะสีตัวนี้
อู้
กระเป๋าข้างด้วยเป็นยีนด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นคาโก้ด้วยแล้วเป็นจัมค่ะคุณพี่คะแล้วเป็นจัมค่ะคุณพี่คะแบบนี้ก็มีติดมานะคะลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดค่ะคุณภาพก็
อู้คาโก้ด้วย ค่ะ
7A
ค่ะ
ราคา 4,500 บาทค่ะคุณพี่คะสนใจก็ CF ด่วนๆได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยนะคะได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มลูกค้ากางเกงยีนเอวยางยืดของคุณผู้หญิงเรานะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเลยลูกค้าจ๋าได้ทุกกลุ่มทุกวัยนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องเอวเรียกว่า free size ก็ได้แต่ว่าเรื่องทรงขาเรื่องสะโพกนะคะลูกค้าจ๋าจะมีคละมานะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋ามีขาจ้ำค่ะมีขาม้าขาบานนะคะมีติดมานะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพาไปสะบัดต่ออีกหนึ่งรายการ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเช้าของเรามี2รายการค่ะคุณพี่จ๋าช่วงบ่ายของเรามี2รายการเหมือนกัน
รอบละสอง
เริ่มละ2
บ่ายสอง
บ่าย2
เช้าสอง
เช้า2บ่าย 2เช้า2บ่าย2ค่ะคุณพี่คะหรือจะเช้า2บ่าย2ก็ได้นะคุณพี่จ๋าแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
CF รายการนี้ไปก่อนค่ะคุณพี่คะเป็นหมวดกางเกงยีนเอวยางยืดผู้หญิงนะคะผู้หญิงแต่ว่าบางตัวคุณผู้ชายอยากใส่ก็สามารถใช้งานด้วยกันได้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอะไรได้หมดเลยนะยิ่งเป็นยีนแล้วยิ่งเป็นเอวยางยืดค่ะคุณพี่คะเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องไปวัดไซส์นะเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องแบบว่าไปเปลี่ยนซิปนะคะลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับพ่อค้าแม่ค้าที่สะบัดขึ้นไมค์แขวนแล้วขายได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ากับอีกหนึ่งรายการที่อยากนำเสนอสำหรับรหัสนี้นะคะลูกค้าจ๋าราคาก็ประหยัดนะคะลูกค้าจ๋า 4,500 บาทเท่านั้นสนใจนะคะคุณพี่คะก็สามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลยนะคะกับกางเกงยีนเอวยางยืดของเราลูกค้าสุดคุ้ม 4,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า 4,500 บาทเท่านั้นแฟชั่นหลากหลายด้วยนะบางตัวเป็นสไตล์แบบว่าแต่งขาดค่ะลูกค้าจ๋ามีมาให้อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีค้ามาหมดเลยนะลูกค้าจะบางตัวนะคะมีเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าจะมีเชือกแบบนี้นะคะลูกค้าจะมีติดมาบ้างนะคะลูกค้าจะเอาแต่ยังไงก็คุ้มนะคะลูกค้าจะคุ้มๆไปเลยเรื่องไซส์ค่ะตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะคะสำหรับรหัสนี้นะคะลูกค้าจะเรื่องโทนสีก็ค้ามาหมดเลยนะคะลูกค้าจะได้ทุกโทนสีนะคะลูกค้าจะได้ทุกตลาดนะลูกค้าจะสามารถลงตลาดได้เลยอยากเอาไปเพิ่มมูลค่าสินค้านะลูกค้าจะแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนะคะคุณพี่คะเพื่อจะได้ผ้าใหม่ผ้าเงาขึ้นมาอยากได้ต้นทุนที่ soft กว่านี้ปกติต้นทุนของเขา37 บาท อยากได้ลดลงอยากได้ต่ำลงกว่า37คุณพี่ขา10กระสอบนะคะคุณพี่ขาอยากเป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะคะคุณพี่ขา แนะนำให้ซื้อ5กระสอบได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคแล้วก็จะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเข้ามารับเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง5
ค่ะ
โมงเย็นนะลูกค้าจ๋าผ่านมาระแวกแถวแถววัดโพแจ้นะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆกระสอบนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้สนใจ CF ได้เหมือนที่แจ้งค่ะสายลุ้นเรามีเป็นกระสอบใหม่ขายอยู่แล้วลูกค้าไม่อยากให้ใครแย่งลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อสต็อกไว้เลยนะคะ10กระสอบหรือจะเป็นราคาเหมาก็ได้เหมาหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋ามีราคาส่วนลดไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะความเข้มของเขา
ค่ะ
ดูค่ะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบนะ
ค่ะ
two-tone ความเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมนะลูกค้าจ๋ามีค้ามีติดมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องโทนสีกางเกงที่ใส่ได้แบบ เรียบๆหรือว่าได้ทุกโอกาสก็จะเป็นโทนสีแบบประมาณนี้เนาะ
ใช่แล
ค้ล้ายๆกับเล่นโทนสีนิดนึงนะลูกค้าจ๋าอาจจะมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ว ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ 4,500 บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ CF เข้ามาได้เลยลูกค้าจ๋าหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรามีหลากหลายรายการนะลูกค้าสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้อยากได้เป็นสินค้าหมวดไหนนะคะลูกค้าจ๋าพูดคุยมาได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นจ้า
ใช่ค่ะอันนี้ก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการนะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดกางเกงยีนผู้หญิงเน้นเป็นเอวยางยืดนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเอว free size นะคะเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะราคา 4,500 บาทนะคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ100ถึง120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะลูกค้าจ๋า37 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ